แม่วันนี้เนี่ยความรู้เต็มเลยนะ
ค่ะ
ความรู้เต็มเอี้ยนเลย ได้สัมผัสกับบรรยากาศดีๆด้วย ในช่วงของเดือนมกราคมของ
ครับผม
จังหวัดศรีสะเกษแบบนี้ด้วย
ครับ
ยืนเดิน นั่งแล้วแหละ ต้องได้เวลานั่งแล้วแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่งอยู่ท่ามกลางสวนยางของคุณลุงอุดมแล้วก็พี่แป๋น
ค่ะ
แน่เลย เพิ่งใช้เริ่มแรกบุญพืชเลย เพียงแค่สองเดือน
ค่ะ ค่ะ สองเดือน
แล้วเริ่มมาเห็นผลตอนไหนฮะ
เห็นผลได้อาทิตย์อาทิตย์เดียวจะเห็นผลเลยค่ะ
คือใส่บุญพืช
ค่ะ
ไปอาทิตย์เดียว
ค่ะ
เห็นผลเลย
ค่ะ แล้วก็กรีดยางสังเกตจากกรีดยางค่ะ
อืม เกี่ยวกับกรีดยาง
ค่ะ เปลือกยางจะนิ่ม น้ำยางจะเพิ่ม
อืม
แล้วน้ำยางก็ข้น แผ่นก็มีน้ำหนัก
เออ
อ่า
เพียงแค่สองอาทิตย์
ค่ะ อาทิตย์กว่าๆนั่นแหละไม่ถึงสองเลย
ไม่ถึงสิบกว่าวัน
ค่ะ
เห็นผลแล้วเหรอฮะ
ค่ะ เห็นแล้ว
คือคือคือจากปกติเราใช้อย่างอื่นอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
เออ แล้วเราเราก็รู้ว่าอย่างอื่นเนี่ย เราใช้เขาไปแล้วเนี่ย หน้ายางเป็นยังไงอันนี้เราก็ทราบ
ค่ะ ค่ะ
น้ำยางเป็นยังไงเราก็ทราบ
ค่ะ
อ่า แผ่นยางต่อกิโลยังไงเราก็ทราบ
ค่ะ
พอเปลี่ยนปุ๊บสองอาทิตย์ไม่ถึงดิไม่ถึงด้วยเออไม่ถึง
ค่ะ ไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์เศษๆเอง
อาทิตย์เศษๆ
ค่ะ
เห็นว่าน้ำยางเพิ่ม
ค่ะ
หน้ายางดี
ค่ะ แผ่นยางเพิ่ม
แผ่นยางเพิ่ม
ค่ะ
โอ้โห
น้ำหนักเพิ่ม
น้ำหนักเพิ่ม
ค่ะ
โอ้
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนาะ เยอะแล้ว
โอ้พอแล้ว เยอะแล้วโอ้โห
ค่ะ
คือสาเหตุที่มาใช้บนพื้นนี่คือมาจากอะไรครับ
ฟังวิทยุค่ะ
ฟังวิทยุ
ค่ะ
ดีเจ
ค่ะ ดีเจ
เออ
ดีเจรูปหล่อ
ดีเจรูปหล่อ
ค่ะ
ฟังเขา
ค่ะ
เสียงเขาหล่อ
ค่ะ เสียงหล่อ
ก็เลยมาใช้บนพืช
ก็บุกไปที่สถานีเลยค่ะ
อยู่ที่สถานีเลย
ค่ะ
เขาบอกว่ายังไงครับดีเจคนนี้
เขาบอกว่า เขาบอกว่าปุ๋ยไทยปุ๋ยพลังบุญพืช ยางจะน้ำยางจะดี
อ่า
ต้นยางจะไม่แตกไม่ตาย เขาบอกเขาคุยแบบโมโอ้โห
อ่า
ฟังที่แรกก็บอกว่า โอ้โห ขี้โม้จัง
โอ้โห
ค่ะ
ดีเจคนนี้ขี้โม้จัง
ค่ะ พอมาใช้อุ้ยตัวที่พูดบอกว่าขอโทษนะ ที่ฉันว่าคุณขี้โม้ไม่จริงหรอก ที่คุณพูดมามันเรื่องจริงหมด
อืม อ๋อปุ๋ยพลังบุญพืช
ค่ะ
นี่เลย ตัวนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้อ๋อ
ค่ะตัวนี้แหละค่ะ
สาเหตุมาจากดีเจ
ค่ะ
ดีเจบอกว่า
ฟังวิทยุ
ผมรับประกัน
ค่ะ
ว่าถ้าน้ำยางไม่ดี
ค่ะ
มาโทษผม
มาโทษมาหาเลย
เออมาหาเลย
ค่ะ
เลยใช้
ค่ะ
กล้าใช้
ค่ะ บุกไปที่สถานีเลยแหละ
ใช้ ดูถึงสถานีเลย
ค่ะ
พอใช้บุญพืชไปถึงสองอาทิตย์ก็เห็นผลเอออาทิตย์เศษๆก็เห็นผลอย่างที่คิดนี้
อาทิตย์เศษๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเคยเปรียบเทียบไหมครับว่า ราคาบ้างล่ะ
ก็เปรียบสิคะ ใส่ยี่อย่าใส่อย่างอื่นนะคะ ครั้งหนึ่งสามหมื่นห้าต่อครั้งค่ะ
ต่อครั้งต่อหนึ่งครั้ง
ค่ะ
อ่า
ถ้าปีหนึ่งใส่สองครั้ง
ปีหนึ่งใส่สองครั้งสามหมื่นห้าบวกสามหมื่นห้าเป็นเจ็ดหมื่นอ่า
ค่ะ เจ็ดหมื่น ค่ะ แต่มาใส่พลังบุญพืชแค่หมื่นห้าเอง
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
ต่อ
ครั้ง
ต่อครั้ง
ค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวจะใส่อีก
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งก็อีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ ค่ะ
สองครั้งก็เป็น
สาม
สามหมื่น
สามหมื่นก็เหลืออยู่จากตั้งสี่หมื่น
แต่เมื่อก่อนนั้นหนึ่งปีใส่ปุ๋ยชนิดอื่นสองครั้ง
ค่ะค่ะ
รวมกันแล้วเจ็ดหมื่น
ค่ะ
แต่ว่าเปลี่ยนมาแล้วพลังพืช
ค่ะ ค่ะ
ใส่สองครั้งสามหมื่น
ค่ะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเหลือ
เหลือ
ไปซัปปิ้งกับพ่อบ้านก็ได้
อื้อหือไปช้อปปิ้งกับพ่อบ้านก็ได้โอ้โหเงินเหลือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เงินเหลือด้วย โอ้โหต้นทุนเยอะขนาดนี้
อืม
แล้วอย่างปริมาณการใส่นี่ใส่เท่ากันไหมฮะว่า
ใส่เท่ากันค่ะ
ใส่เท่ากัน
ค่ะ
เมื่อก่อนนั้นก็ถึงแม้ว่าเป็นปุ๋ยชนิดอื่น แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยน้ำมันก็ยังใส่ในปริมาณเท่ากัน
ค่ะ
อืมจะแตก
จะน้อยกว่าที่ตัวตัวที่ใส่มาด้วย
อืม เพราะว่าปุ๋ยกินนาน
ค่ะ
สร้างความอุดมสมบูรณ์ได้นานด้วยอ๋อแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
เห็นผล
ค่ะ แต่ก่อนนี้สังเกตได้จากไส้เดือนมันไม่มีในป่ายางนี่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันมี
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะกำไรเกินคาด
กำไรเกินคาด
ค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้นาน โอ้ยเป็นเศรษฐีนานแล้ว
<laughs> ท่าน
แต่ยังไม่สายหรอก
แต่ยังไม่สายใช่ไหม
ค่ะคิดว่าไม่สาย
เออ เชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมก็ยังไม่สายเช่นกัน
ค่ะ
ที่จะเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ย
ค่ะ
พลัง
บุญพืช
นั่นแน่โธ่โอ้ยใส่มาแล้วสองเดือนเห็นผลขนาดนี้
ค่ะ
สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปี จะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนเลยครับ
มั่นใจเหรอ
ค่ะร้อยเปอร์เซ็นค่ะพันเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ถ้า ถ้ามีปุ๋ยชนิดอื่น ดีกว่า แพงกว่า
จะเอาทำไม
ถูกกว่าและดีดีกว่า
ไม่เอาเอาตัวนี้แหละ
พลังบุญพืชเห็นผลแค่นี้ก็คิดว่าพอแล้วครับ
โอ้โห
พอแล้วไม่เอา
คิดว่าพอพอใจแล้ว
ครับพอใจแล้ว
พอใจแล้ว
พอใจแล้ว พอใจในด้านของประสิทธิภาพด้วย
ไป ครับ
ค่ะ
มีประสิทธิภาพแล้วถ้าไปทดลองตัวอื่น เดี๋ยวก็เปลือกตายมีปัญหามาอีก ตัวนี้พลังบุญพืชเปลือกนิ่มมา น้ำยางได้เยอะแค่นี้ก็พอใจแล้วครับ
พอแล้ว
เราจะไปใช้อย่างอื่นทำไม
ครับผมใช้ทำไม
ใช่
เอออ่าเดี๋ยว
ล่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วชื่นอกชื่นใจอยากให้ คุณพี่แป๋นแล้วกันแน่ได้ฝากอะไรถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ชมอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะจังไหนก็อย่าลืมนะคะนะไม่ต้องลืมนะคะ พลังบุญพืชเขาดีค่ะ
อืม
อืม
สั้นๆ
ค่ะ
ดี
ดี
อย่าลืม
ค่ะ
อืม
สำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปทุกทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางพาราหรือปาล์มนะครับใช้ได้ทุกอย่างพลังมูลพืชนาข้าวก็ได้นะครับ
นาข้าวก็ยังสุดอืม
หรือว่าจะใช้สวนก็ดีนะครับ
อ๋อ ใส่ได้หมดเลย
ไม่เป็นไรครับ
ใส่ได้หมดค่ะ
เพราะว่าเป็น
พืชไร่ นาข้าว
ครับ
อ่า
สวน
ค่ะ
คร ครับ
ได้หมด
เพราะว่า
อ๋อ
ทุกอย่าง
เป็นปุ๋ยบำรุงดินให้ดินร่วนซุย ดินไม่แข็งไม่กระด้างนะครับ ถ้า
อืม
ดินร่วนซุยดีแล้วพวกพืชก็ดูดซับกินได้สบายครับ ปุ๋ยไม่ตกค้างครับ มันเก็บกินได้นานๆตลอดไปครับ
อืมก็คือเหมือนกับว่าถ้าดินดีสักอย่างปุ๋ย
ค่ะ
ครับ
ดีสักอย่าง
ค่ะ
พืชอุดมสมบูรณ์อย่าง
ค่ะ
ครับ
แน่นอน นี่แหละปุ๋ยพลังบุญพืชครับคุณผู้ชมครับบำรุงได้ทั้งต้นบำรุงได้ทั้งดินและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับธาตุอาหารครบถ้วนอีกด้วยอ่
ค่ะ
ให้เปรียบเทียบดูครับ
า
ถ้าถ้าดินแข็ง ดินแข็ง ดินแน่นนี่ไส้เดือนจะไม่มีนะครับ
อืม
ถ้าดินร่วนซุยไส้เดือนจะเยอะนะครับ เพราะว่าสวนยางของผมนี่ไส้เดือนจะเยอะ
อืม
ไส้เดือนเล็ก
อืม
ไส้เดือนใหญ่ มีเป็นแถวเลยครับ
มีหมด
อ่า
เต็มหมดเลยถ้าฝนตกมานี่จะขึ้นเต็มหน้าดินเลย
นี่แหละครับ เห็นลุงอุดมเงียบๆแบบนี้ พอพูดที่ยาวปั๊บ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 เลย
เออก็เรื่องจริงค่ะ
เอ อแม่เดี๋ยวก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ทั้งลุงอุดมแล้วก็พี่แป๋นเลย
ค่ะ
สโลแกนนี้พูดได้ทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
พูดตามเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ปุ๋ยบุญพืช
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 ถูกและดี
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 มีอยู่จริง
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 เยี่ยม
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 แน่
นะ
ชัดเจนแบบนี้
ครับ
โอ้โห จากใจแบบนี้สำหรับความรู้สึกจากที่ใช้บุญพืชแบบนี้
ไป ครับ
ค่ะ
ผมมีนี่เลยครับ เสื้อสวยๆ จากรายการนะครับ มอบให้เลย ตัวนี้นะครับ มอบให้กับลุงอุดมก่อนเลย
ครับ
นี่เล
ขอบคุณครับ
ย นี่นี่ครับ เห็นโลโก้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นี่บุญพืช และตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับแม่บ้านคนสวยเก่งๆ อย่าง
จ้าขอบคุณค่ะ
พี่แป๋นด้วย ขอบคุณครับแหมเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับนี่เลยยางพาราในจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ครับ
อำเภอ
เบญจรัตน์
เบญจลักษ์
บ้านเสียว
ตำบล
บ้านเสียวตำบลเสียว
บ้านเสียวอ่า
อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อ่า อ่าถ้า
ถ้า
พี่น้องเกษตรกรคนไหนอยากมานี่โทรมาก่อนได้ไหมครับ
ครับ โทรมาได้ครับ
ค่ะได้
เบอร์เบอร์
โทรมาได้ 0 8 6 7 6 0 1 2 7 6 หรือเบอร์บ้านก็ด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
เบอร์บ้าน 0 4 5 6 0 5 0 7 9 นะครับ
โอ้โห
มียังไงก็มีปัญหาเรื่องการใส่ปุ๋ย ไม่ว่าสวนยางหรือสวนปาล์มอะไรก็โทรถามผมได้เลยทุก
ถามด้วยได้ค่ะ
โทรสอบถามได้เลยอ๋
เวลาเลยครับ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ
อ โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณลุงอุดมแล้วก็พี่แปนอีกครั้งครั
คร
ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
บอ่า